กรณีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถเมล์ลุงคนหนึ่งเนี่ยนะครับมีอาการเนี่ยน้ำมูกไหลนะฮะแล้วก็มีการถอดหน้ากากอนามัยเช็ดน้ำมูกเช็ดน้ำลายแล้วก็มีการ ทิ้งกระดาษทิชชู่ลงบนพื้นของรถเมล์นอกจากนี้มีการถ่มน้ำลายลงพื้นด้วยแล้วเท้าขยี้ทำให้คนในรถเนี่ยเกิดความรังเกียจจนที่สุดแล้วเนี่ยนะครับทาง กระเป๋ารถเนี่ยเขาก็ต้องเข้ามาห้ามปรามผู้ชายคนนี้แล้วก็เชิญลงจากรถนี่นะครับซึ่งทีแรกเนี่ย ก็ไม่ยอมลงภายหลังถึงขั้นต้องเชิญตำรวจเนี่ยมาเชิญตัวลงไปนี่นะ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถเมล์สายแปดสี่กนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะ เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนแล้วมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อย
คุณทำอย่างนี้ได้ไงครับมาแคะขี้มูกบนรถได้ยังไง รู้ไหมโรคระบาดมันเยอะเชิญครับ ลง มาแคะขี้มูกอย่างนี้ได้ยังไงครับ เชิญครับเชิญ ลงนี่แหละคุณมาแคะขี้มูกแบบนี้ได้ยังไงโรคระบาดเยอะแยะ ลงเลยครับไม่ปิดไม้นี่คุณลงเลย
เชิญค่ะเชิญลงเลยค่ะตำรวจมาแล้ว ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้ทางผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดในรถเมล์สายแปดสี่ก วันนี้ก็ไปที่อู่อยู่ตรงศาลายาแถวอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ไปพบกับนางชรินทิพย์ม่วงทองอายุสี่สิบสี่กระเป๋ารถเมล์เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้ ขึ้นรถมาช่วงบริเวณบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าเพชรเกษมพอขึ้นมาก็นั่งเสร็จแล้วก็จามนะครับก่อนที่จะเอากระดาษทิชชู่ออกมาจากกระเป๋าแล้วก็เช็ดน้ำมูก จนเปื้อนมือไปด้วยตอนนั้นก็พยายามจะห้ามปรามให้ใส่หน้ากากอนามัยก็ไม่ยอมหยุดครับจึงให้คนขับเนี่ยจอดรถแล้วก็ช่วยเจรจากับผู้โดยสารคนนี้โดยคนขับเนี่ยก็มาเจรจานะครับตอนนั้นผู้โดยสารคนอื่นที่อยู่ในรถเนี่ยก็เริ่มจะกลัวนะครับโดยเฉพาะผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆของ เอ่อชายเสื้อส้มคนที่ก่อเหตุนี่นะครับแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยเสื้อส้มเนี่ยก็ยังบ้วนน้ำลายลงพื้นแล้วก็เอาเท้าเนี่ยถูกับพื้นรถโอ้โหเนี่ยฮะไปกันใหญ่ก็เลยต้องเรียกตำรวจเนี่ยมาช่วยเจรจาให้เชิญตัวลงจากรถนะครับ ซึ่งผู้โดยสารคนนี้ก็พยายามจะบอกว่าจ่ายค่าโดยสารไปแล้วจะไปลงที่ซีคอนบางแคแต่ทางตำรวจก็ยืนยันบอกให้ลงสุดท้ายเนี่ยผู้โดยสารคนนี้ก็ต้องลงจากรถไปต่อมาทางกระเป๋ารถเมล์บอกได้เอาแอลกอฮอล์เจลมาทำความสะอาดตรงบริเวณเก้าอี้จุดนี้ทันทีนะครับ และเมื่อเอารถกลับเข้าอู่ก็ล้างทำความสะอาดต่อ ส่วนตัวเนี่ยเคยเจอผู้โดยสารคนนี้ซึ่งมีมักจะมีพฤติกรรมแปลกๆเวลาขึ้นรถมาก็จะยื่นบัตรผู้พิการให้ เพื่อจะขอลดหย่อนค่ารถ แต่ก็ยังไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารที่เหลือสี่บาทที่ผ่านมาก็อนุโลมให้แต่มาวันนี้ยินยอมจ่ายสี่บาทค่าโดยสารแต่กลับมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ส่วนตัวตอนนี้หวาดระแวงมากขึ้นเพราะต้องทำงานอยู่กับผู้คนมากหน้าหลายตาจึงอยากขอความร่วมมือให้ผู้โดยสารเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่อยู่บนรถเมล์เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
แต่ว่าพฤติกรรมชอบเช็ดขี้มูกอะไรเนี่ยเขาก็มีก็กลัวเขานั่งเนี่ยเพราะว่าขี้มูกเขาเปื้อนมือแล้วอ่ะเปื้อนทั้งสองมือค่ะ
ครับ อืม คือมีแต่น้ำมูกหมดเลย
อ่า ใช่ก็เอาแอลกอฮอล์เจลตอนนั้นมีเจลเนาะก็กดเจลแล้วก็เอาผ้า
น้ำมูกนั้น อืม พี่เช็ดเองเลย
เช็ดก็ก็ไอ้ตรงตรงพื้นยังไม่ได้เช็ดแค่เอาเจลราดราดราดไปก่อนเขาไม่ปิดแมสแล้วเขาก็เช็ดขี้มูกแล้วก็ตรงพื้นคือเปื้อนแล้วอ่ะเขาก็จอดพอดีไปจอดตรงสอนอหลักสองก็เลยให้อ่าเขาก็ถ่ายคลิปอะเนาะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคนขับเขาก็ไปตามตำรวจมาก็ตามคลิปเลย
อา ครับ อืม อืม
อ่าแล้วก็ช่วงนั้นก็เขาก็พ่นน้ำลายลงพื้นด้วยก็ตามคลิป
อืม ๆ
นี่นะครับขณะที่กระเป๋ารถเมล์สายแปดสี่กคนอื่นก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย เอ่อ เห็นบอกว่า คนเนี่ย คนที่ขึ้นรถคันนี้เนี่ยนะครับเกิดความหวาดผวานะครับ แล้วก็เห็นบอกว่ามีก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นรถคัน สายแปดสี่กก่อนหน้าอีกคันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ยอมจ่ายค่ารถเหมือนกันนะครับกระเป๋ารถเมล์ก็เลยให้ลงพอลงเสร็จปุ๊บก็มาโบกรถคันนี้แล้วก็เกิดเรื่องกรณีเนี่ยฮะที่ทำให้ผู้คนเนี่ยในรถเนี่ยเกิดความหวาดกลัวนะครับเขาก็บอกช่วงนี้มันเป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คือถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ยเกิดความหวาดระแวงหวาดกลัวนะครับ นี่นะครับท้ายที่สุดเนี่ยเห็นบอกว่าพอลงจากรถไปแล้วนี่นะครับตำรวจก็ยังถามบอกจะให้ไปส่งโรงพยาบาลหรือเปล่าแต่ผู้ชายคนนี้ก็ปฏิเสธบอกว่าจะไปหาญาติแต่ไม่รู้ว่าญาติอยู่ที่ไหนเออ นี่ก็แปลกๆนะฮะเจอแบบนี้หลายคนก็กลัวเหมือนกันก็ต้องเห็นอกเห็นใจนะฮะ